นักฆ่าชุดดำเซไปสองสามก้าวก่อนร่างทรุดฮวบลงกับพื้นแน่นนิ่ง สวีชิงรีบหันกลับไปมองการต่อสู้ บุรุษที่ช่วยนางไว้ดูเหมือนจะเสียสมาธิไปชั่วขณะขณะที่ช่วยนางทำให้แขนของเขาถูกฟันเข้าจนเกิดบาดแผลลึก แต่ถึงอย่างนั้นกระบวนท่าของเขาก็ยังคงดุดันราวพายุโหม การเคลื่อนไหวถูกท่วงท่ารวดเร็วทรงพลัง ไม่กี่กระบวนท่าก็จัดการนักฆ่าคนที่สองได้สำเร็จ นักฆ่าที่เหลือเห็นท่าไม่ดี รีบหันหลังแล้วทะยานหนีไปทันที คนผู้นั้นรุกไล่ตามหมายจะจัดการให้สิ้นซาก ทว่าขณะที่เพิ่งรวบรวมพลังเตรียมทะยานขึ้นกลางอากาศ กลับเสียหลักตกลงมา ร่างทรุดลงหลับพื้นในท่าคุกเข่าข้างเดียว มือข้างหนึ่งกุมหน้าอกแน่น ก่อนพ่นเลือดสดๆออกมาเต็มปาก ด้วยสัญชาตญาณของผู้ที่เคยเป็นหมอ และเพราะอีกฝ่ายเพิ่งช่วยนางไว้ ตวนมู่สวีชิงจึงรีบวิ่งออกไป คุกเข่าลงข้างเขาแล้วพยุงร่างที่กำลังทรุดตัวลง ระวังหน่อย ท่านยังไหวอยู่หรือไม่ คนผู้นั้นเงยหน้าขึ้น ดวงตาคมกริบเต็มไปด้วยไอสังหาร ตวนมู่สวีชิงรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบรัด ไม่รู้ว่าเพราะถูกสายตาเยือกเย็นนั้นข่มขวัญ หรือเพราะตกตะลึงในความหล่อเหลาของอีกฝ่ายกันแน่ แต่สติยังไม่หลุดไปเสียทีเดียว อย่าเข้าใจผิดนะท่านจอมยุทธข้าแค่ผ่านมาเท่านั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกนั้นเลย อย่าโกรธนะ อย่าลงมือ ข้าขอร้องล่ะ อย่าเข้าใจผิดจนมาทำร้ายข้า จอมยุทธ ในจวนทิ้งอ๋องของเขาแท้ๆ กลับมีคนมาเรียกเขาว่าจอมยุทธ นี่มันคนโง่มาจากไหนกัน หลงจิ้งซิวมองสำรวจคนร่างผอมบางตรงหน้า แล้วคิดในใจ เห็นอีกฝ่ายไม่มีท่าทีจะลงมือ สวีชิงก็กล้าขึ้นมาอีกเล็กน้อย ก่อนเอ่ยถาม ข้าช่วยดูแผลให้ท่านได้ไหม อย่างไรเสียคนผู้นี้เพิ่งช่วยชีวิตนางไว้ ตามหลักแล้วบาดแผลจากคมดาบไม่น่าร้ายแรงถึงเพียงนี้ แต่เหตุใดเขาถึงกระอักเลือดออกมาได้ แถมกลิ่นคาวเลือดยังรุนแรงผิดปกติด้วย หรือว่าอาวุธที่ใช้โจมตีจะมีพิษแฝงอยู่ ถ้าเป็นเช่นนั้นต้องรีบตรวจดูเดี๋ยวนี้ ต้องล้างพิษต้องช่วยชีวิตเขา ในฐานะหมอที่มีหน้าที่ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและรักษาชีวิตผู้อื่น คนผู้นี้เสี่ยงชีวิตช่วยนางไว้ แต่กลับต้องมาตายต่อหน้านาง เช่นนั้นนางคงรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตแน่ สวีชิงยกมือขวาขึ้นสะบัดไปด้านหลังอย่างแนบเนียน พอกลับมาอีกครั้งในฝ่ามือของนางก็ปรากฏขวดยาเล็กๆขวดหนึ่ง เม็ดยาช่วยชีวิตของยาหวินหนานไปฉิน กินเม็ดข้างในช่วยห้ามเลือด ส่วนผงยาใช้ทาภายนอก ว่ากันเรื่องประสิทธิภาพการห้ามเลือดแล้ว นี่ถือเป็นของที่ดีที่สุดในโลก หรือแม้แต่ในจักรวาลเลยทีเดียว กินนี่ก่อนเพื่อห้ามเลือด เดี๋ยวข้าจะดูแผลให้นะ ตอนที่ประคองแขนของท่านจอมยุทธนั้น สัมผัสเพียงเล็กน้อยก็ทำให้หน้าจอสีฟ้าอ่อน ปรากฏขึ้นในหัวของสวีชิงทันที ระบบแสดงผลว่าผู้ป่วยมีอาการบาดเจ็บในภายในรุนแรง ปอดได้รับความเสียหาย และแผลที่แผ่นด้านหลังก็ฉีกขาด แม้จะไม่มีพิษปนเปื้อน แต่ก็จำเป็นต้องรีบห้ามเลือดและเย็บรักษาโดยด่วน จิ้งอ๋องสะบัดแขนออกอย่างแรง สายตาเฉียบคม เจ้านี่มาจากไหนกันยายถึงได้บังอาจไร้มารยาทถึงเพียงนี้ ผู้ป่วยที่ชอบแต่เอาแต่ใจแบบนี้สวีชิงเคยเจอมามาก อาการต่อต้านแค่นี้ไม่ถือว่าสำคัญ คงไม่มีใครไปถือสากับคนเจ็บหรอกใช่ไหม อีกอย่างคนโบราณก็มักจะระแวงเป็นทุนอยู่แล้วไหนจะเพิ่งถูกลอบโจมตีไปหมาดๆ ไม่เชื่อใจหมอที่จู่ๆก็ร่วงลงมาจากฟ้าอย่างนางก็ไม่แปลกอะไร สวีชิงแปลกขวดยา เทเม็ดยาหวินหนานไปฉินลงในฝ่ามือก่อนพูดขึ้น ไม่ต้องห่วงข้าไม่ใช่คนเลว และนี่ก็ไม่ใช่ยาผิดนะ เพราะข้าเป็นหมอหลวงในสำนักหมอหลวงเชียวนะ ยาตัวนี้เป็นสูตรลับของตระกูลเรา มีสรรพคุณห้ามเลือดชั้นยอด อวัยวะภายในของท่านได้รับบาดเจ็บ แผลภายนอกก็ฉีกขาด ต้องรีบห้ามเลือดโดยด่วน ขณะที่พูดอยู่ สวีชิงก็เงียบเป็นทันที ที่นี่คือที่ไหน คนผู้นี้เป็นใคร นางยังไม่รู้เลยแท้ๆ แล้วทำไมนางถึงต้องเผยฐานะตนเองเพื่อให้เขาเชื่อใจเรื่องยาของนางด้วย ถ้าหากพวกเขาไม่ได้อยู่ในยุคเดียวกัน หรือกระทั่งคนละมิติกัน คงถูกมองเป็นคนไม่ปกติไปแน่ๆ หัวหน้าสำนักหมอหลวง จิ้งอ๋องนึกขึ้นได้ เขาจำเบารับใช้หนุ่มที่เก็บมาจากถนนหยงอันเมื่อตอนกลางวันได้ เจ้าคือตวนมู่สวีชิงเหรอ ทำไมเจ้านี่ถึงวิ่งมาที่นี่ได้ ตอนกลางวันที่เห็นยังปางตายอยู่เลย พอตกเย็นก็คืนชีพขึ้นมาแหล่งงั้นหรอ อ้าว รู้จักกันนี่นา ที่แท้ก็คนรู้จักกันยอดไปเลย สวีชิงพยักหน้าด้วยความตื่นเต้น ใช่ใช่ใช่ข้าเองข้าเอง ท่านรู้จักข้าหรือไม่เท่า ที่นี่ที่ไหน ข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไม่ทันที่สวีชิงจะถามจบ จิงอ๋องก็มีเลือดพุ่งขึ้นมาอีกครั้ง เลือดไหลออกมาจากเข่าปาก สวีชิงเรียบยื่นยำเม็ดที่อยู่ในมือไปข้างหน้า อ่ะ กินนี่เข้าไปเถอะ จะห้ามเลือดได้เร็วมาก จิงอ๋องเหลือบมองเธอแวบหนึ่ง ก่อนรับยาเม็ดไป แล้วกลืนมันลงไป ผู้ป่วยให้ความร่วมมือดีแบบนี้ก็ง่ายหน่อย สวีชิงรู้สึกยินดีอย่างยิ่ง แถวนี้มีเรือนเล็กๆหลังหนึ่ง ข้าจะช่วยประคองท่านไปที่นั่น แล้วจะช่วยทำแผลเก่าที่ปริออกให้ท่านก่อนดีไหม ทันทีที่พูดจบ เงาดำอีกร่างก็พุ่งเข้ามา สวีชิงใจเต้นรันทัว เป็นพวกเดียวกันกับพวกเมื่อกี้หรือเปล่า หรือจะมาแก้แค้น แต่ไม่มีหมอคนไหนจะทิ้งคนไข้ของตนเองไปในเวลาอันตรายแบบนี้ นี่เป็นจรรยาบรรณพื้นฐานของวิชาชีพ สวีชิงจึงยืนอยู่ข้างหน้าคนไข้ของนางโดยสัญชาตญาณ ปกป้องจิ้งอ๋องไว้ข้างหลัง